สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel ครับวันนี้จะมารีวิวการซ่อม TCL นะครับ ตัวนี้ LED นะครับ 40 นิ้วครับ รุ่น LED40D2940 นะครับ อาการครับนี่ครับ ไม่มีภาพนะครับ หลอดแบ็คไลท์ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ให้สังเกตนะครับนี่ครับรูน็อตนะครับ ตรงนี้เสียบปลั๊กครับ รูน็อตครับนี่เปิดเครื่องครับ น็อตจะติดนะครับ นี่ครับคือหลอดแบ็คไลท์หลังจอติดนะครับ สว่างอยู่นะครับเห็นไหมครับ แต่ไม่มีภาพนะครับ นี่ครับดำถ้าเคาะก็จะมีแสงที่นิ้วครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูครับ ตั้ง 50 DC นะครับ ไฟมานะครับ 12 โวลต์ ไฟมา V33 มา เดี๋ยวนะครับ หา VGH VGL นี่ครับ VGH ไม่ออกนะครับ VGH ไม่ออก VGL ก็ไม่น่าจะออกนะครับ ก็หาดูอยู่ครับ VGL นี่ VGH นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ให้รู้ว่าไม่ออกมันก็ไม่มีภาพครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องไล่เช็คนะครับว่าตัวไหน อาจจะเป็นทั้ง IC อาจจะเป็นทั้ง C แต่ผมสันนิษฐานว่าจะเป็นพวก C นะครับ ต้องไล่วัด R คูณ1ครับ ถอดปลั๊กออกครับ เดี๋ยวผมจะไล่วัดครับ สายแพรแต่ละเส้นครับ มันจะมี C พวกนี้อยู่ครับนี่ครับ ชุดหนึ่งก็จะมีไล่วัดเอาครับ ถ้าขึ้นสองข้างนะครับ ถ้าช็อตมันก็ช็อตแบบเต็มๆก็มีครับสองข้างขึ้นสุดนะครับสเกลมิเตอร์ ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่วัดก่อน ส่วนมากที่เสียจริงมันจะชอบเสียตรงมุมนะครับ สายแพรมุมกับมุม หรือบางตัวก็อาจจะอยู่ใกล้กับ สายแพรพวกนี้ แต่ส่วนมากจะเน้นมุมมากกว่าครับ แต่ให้วัดให้ทั่วครับ ถ้าไม่เจอก็ไล่วัดดู บางครั้งถอดการไล่ถอดครับเวลามันช็อตเนี่ย มันถ้ามันช็อตตรงหนึ่งตัวเนี้ย ฝั่งนี้มันก็จะช็อตนะครับ เพราะมันเป็นเส้นไฟเส้นเดียวกัน แต่การจะไล่ดูจริงเราก็มองด้วยตาว่ามีรอยร้าวของตัว C ไหมถ้ามีก็อาจจะใช่ตัวนั้นเลยครับ ให้ถอดตัวนั้นออกก่อนเราจะได้ไม่ต้องถอดไล่ออกหมดทีละตัว มันจะเสียเวลาและปิ้นอาจจะชำรุดได้ครับ ก็อันดับแรกถ้าผม วัดเจอตัวช็อตผมก็จะถอดตัวมุมก่อนครับ มุมก็คือตัวที่เราวัดมิเตอร์เราขึ้นสุดนะครับ กับมุมนั้นมุมซ้ายกับมุมขวาครับประมาณนี้โอเคครับผมลองไล่วัดดูครับ R คูณ1นะครับ เดี๋ยวผมหยุดคลิปครับ นี่ครับ เอาวิธีง่ายสุดก็คือถอดสายแพรออกไปเลยครับข้างหนึ่ง เราก็วัดดู ถ้าไม่มีช็อตฝั่งนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งครับฝั่งนี้ยังช็อตอยู่เมื่อกี้ผมถอดแล้วครับฝั่งนี้ไม่ช็อตนะครับมาช็อตฝั่งนี้ การช็อตนะครับบางครั้งก็อาจจะช็อตฝั่ง C ฝั่ง AC DC to DC ก็ได้ครับฝั่งชุดนี่ครับที่ทำไฟ VGL VGH อะไรนะครับ แต่ส่วนหลักๆมันจะชอบช็อตฝั่งนี้ครับ ฝั่งสายแพรมากกว่านะครับฝั่งนี้ก็มีโอกาสอยู่ครับแต่ว่า วัดคร่าวๆดูครับผมวัดแล้วขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ก็สรุปว่าฝั่งนี้ดีครับ แต่มาฝั่งนี้ครับก็จะมีแบบช็อตเห็นๆนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเสียตัวไหนจะเสียตัวนี้หรือตัวนี้ครับหรือตัวนี้แต่คิดว่าน่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ ใน เท่าที่เคย เจอตัวอื่นรุ่นอื่นๆนะครับ ก็จะวัดให้เห็นเนี่ยประมาณนี้ นี่ครับสลับมิเตอร์ก็ขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องไล่ถอดดูนะครับพอมองแล้วไม่มีรอยแตกแล้วต้องไล่ถอดครับอาจจะไม่เสียตัวนี้ก็ได้ครับ แต่แค่เป็นแนวทางครับอาจจะไล่ถอดตัวอื่นต่อนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมลองถอดดูครับ อาจจะเสียตัวนี้ตัวนี้ลองดูครับ แต่ต้องวัดมิเตอร์ดูก่อนนะครับเพราะว่าบางตัวตัวใกล้กันเนี่ยก็ไม่ได้ช็อตนะครับโอเคครับผม ครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็ผิดคาดนะครับก็ไม่ได้เสียชุดนี้ครับ ก็ลอยออกไปแล้วครับ ไม่เสียนะครับ สองตัวตัวที่ตัวหนึ่งลอยออกแล้ว มาเสียตรงนี้ครับของผม ตัวนี้ช็อตครับ ตัวนี้มันจะมีคู่กันสองตัว เส้นเดียวกัน ข้างบนเส้นเดียวกันข้างนี้เส้นเดียวกันตรงนี้ไม่ใส่ก็ได้ครับถ้าจะใส่ก็หาของเก่ามาใส่ก็ได้ครับ ตามแผงจอเก่าครับตัวขนาดเท่ากันครับอยู่ระหว่างสายแพรใส่ได้หมดแล้วครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ตัวที่ไม่เสียเข้าไปคืนครับ สรุปว่าตรงนี้เสียนะครับช็อตนะครับ เวลามาวัด รอยเดิมมันจะไม่ขึ้นนะครับมันจะ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ อันนี้นะครับไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวสลับครับ นี่ครับจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างครับ ไม่โดน นี่ครับ โอเคครับสรุปว่าตัวนี้เสีย เนี่ยครับผมก็ได้ใส่เข้าไปแล้วครับ อันนี้ใส่ไม่ตรง ก็ตัวนี้ที่เสียนะครับตัวนี้ โอเคใส่สายแพเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาลองดูครับ ใส่ไม่ตรงก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าให้มันช็อตรั่ว เอียงไปโดนตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ นี่ครับ เปิดเครื่อง เสียบปลั๊กปุ๊บจะกดยังไม่ติดต้องรอมันสักแป๊บก่อน นี่ครับมาแล้วครับ นี่ครับ โอเคครับผม ก็เสียซีนะครับ ถ้าพูดง่ายๆภาษาช่างก็จอเสียนะครับแต่ว่าสามารถซ่อมแก้ไขได้นะครับ โอเคครับสรุปของผมเสียตรงนี้ครับ นี่ครับ CP33 นะครับ ตำแหน่งนี้เลย โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม